ด่วนก่อนปิดลาน ปิดลาน 2 ทุ่มครับวันนี้ สปีดเก็บงาน ปีนี้น่าจะงานสุดท้ายครับ สำหรับขึ้นอ้อยขนอ้อยนะครับ สี่คันนะครับ รวม วันนี้เจองานเร่งก่อน 2 ทุ่มครับ สั่งปิด มาเก็บงานริมโพงครับมื้อนี้ รอบมิดไนท์ครับ จบแล้วครับปีนี้สำหรับการขนอ้อยเข้าลานนะครับ งานรับจ้าง แล้วก็งานตัวเองด้วย รวมถึงรับจ้างนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยในเขตตำบลสีแก้ว เดี๋ยวถ้าอันนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศยาวๆ เลยนะครับ กับไอ้หนุ่มตีนผี น้องแบงค์ครับ <laughs> น้องแบงค์สายโหดครับวันนี้ ไอ้หนุ่มตีนผี รถไม่พังกูไม่หยุดครับ เหยียบอย่างเดียว มึงไม่พังคาตีนไหมให้มันรู้ไป ไอ้สายโหด นี่ก็เวลาเท่าไหร่แล้วครับ เดี๋ยวดูเวลาก่อน จะทันไหม 6 โมงครึ่งครับ ตอนนี้ 6 โมงครึ่ง เหลืออีกเวลาอีกชั่วโมงครึ่งนะ น่าจะทันครับ น่าจะมีเวลาวิ่งเข้าลานด้วยล่ะ ระยะทางก็ประมาณ 3 กิโลนะครับ 4 กิโลประมาณนี้นะครับ ก่อนจะถึงลาน เดี๋ยวดูบรรยากาศสดๆ กันเลยครับ กับงานเร่งๆ รีบๆ ใครเข้ามาดูก็ฝากทักทายหน่อยครับ สำหรับสายหวาน เจอกัน เก็บสวนสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้น่าจะมีฉลอง ล้างสวนปิดลาน โอเค ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ สำหรับสายหวาน อาจจะมีเวลาทำคลิปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าน่าจะให้ ลูกนะครับ ปีหน้าน่าจะให้ลูกชายเป็นคนขับแล้ว เดี๋ยวทำคลิปอย่างเดียวแล้วกันนะครับ สำหรับปีหน้า แต่ปีนี้ก็พอดีลูกชายคนโตนะครับ ไปรับปากไปทำงานกับเถ้าแก่นะครับ เดี๋ยวปีหน้าว่าจะให้มาขับเข้าลานเองดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาทำคลิปแล้วก็หาคอนเทนต์นะครับ ในการขับอ้อย ขนอ้อยนะ อาจจะมีคลิปเยอะๆ ให้พี่น้องได้ดู สำหรับปีนี้ก็ไม่มีคนมาขับให้ ก็ไม่มีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะ งานเร่งครับ งานเร่ง ทีมงานปราสาทเหมือนเดิม เดี๋ยวเสร็จจากงานไร่ก็ต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปดำน้ำครับทีนี้ น่าจะล่าปลาแล้วครับ ได้เวลาล่าแล้วทีนี้ แล้วก็เข้าสวน เฮ้ย ไปครับ สายโหด ไอ้เด็กแบงค์
พ่อพ่วงลากลูกแล้วไปโรงงาน
มัวหน่อยนะครับ ค่ำละ ดูสไตล์การขับคีบครับ รุ่นนี้ต้องอะไหล่หลุดถึงหยุดได้ <laughs> สำหรับน้องแบงค์ สายโหด สายดัน ต้องยกแล้วครับ โอเค คลื่นไม่ค่อยดีครับ โอ้ แมงไม้สะพัดลายสะบัด ต่อครับ พอดีมีสายเข้า ไป ตามไปขึ้น เก็บทุกงานครับ วันนี้ก็มาไล่เก็บให้มันเสร็จก่อนลานปิด ปีหน้าค่อยว่ากันอีกทีครับ สำหรับการขนอ้อย กับทีมงานเด็กห้าว รีบ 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 อีก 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 ฮะ เร่งนะครับ ต้องขยับรถช่วงนี้ วันนี้ทำเวลา เดี๋ยวลานปิดก่อน 20 นาฬิกา หรือ 2 ทุ่ม แต่งครับ แต่ง แต่งให้คีบ เรามีเวลาเหลือน้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเท่าไหร่ 6 โมงนะ 18 นาฬิกา 40 นาที เหลือเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงเศษ จะทันไหม เสียงโบครับ สุดยอด ชัดเจน 85 ไอ้หนุ่มเวทเขียว ไปไสนะครับ ตึกเดินเดินแถวบ้าน
แล้ว แล้ว
แมงไม้บ่ทันเคยเจอแสง ไงก้อง ไงง้อ
จ้าแบงค์ ฮะ ข้องโซ่เดือน เดี๋ยวเขาที่ไหนบ่ บานแห้งโพด ครับ มี 5 ตัน ก้อนตันออก ไม่ ฤทธิ์ เสียค่าแสดงนี่
ฮะ
เสียค่าแสดงนี่นี่
โอ้ย คนหนึ่งผู้เดียวหนึ่ง <laughs> คือบ่ได้เอาอันพันธุ์น่ะนะ เพิ่นไปปลูกแน่ พันธุ์นี่แหละนะ พันธุ์ผู้ฟังทางนั้นนะ <laughs> โอ้ย มันแต่หัวข่อยว่าเนาะ โอ้ย เป็นหยังสิถิ่มไว้หลายแดดจังซี่ จักบ่จักคำเว้าพุ้นละ มันพันธุ์อิหยังบัดนี้ ให้มันแล้วก่อนได้ติ ให้กระเทินได้ติ ครับ แก้ก่อน ข้าง โอเคครับ คลิปนี้ ลา ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเคลียร์รถก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่เข้ามาชม โอเคครับ บ๊ายบาย